โอเคผมก็สวัสดีนะครับ ก็อยู่กับผม Plern Zone นะฮะ วันนี้เราอยู่กันในเกมPokesaga นะครับ ก็สำหรับคลิปนี้เนี่ยผมจะมานะครับรีวิวอาเซอุสผู้กำเนิดกัน แต่ว่าเป็นร่าง master นะฮะเดี๋ยวเป็นไงตามได้ในคลิปนี้เลยนะครับ ก่อนจะได้เพื่อก็ฝากกดไลค์ตามช่องเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปไปต่อไปด้วยแล้วกัน แล้วก็สำหรับใครที่ติดตามเกมผ่านส่วนของ playlist Pokesaga นะครับลิงก์อยู่ใต้คลิปท้ายคลิปแล้วก็หน้าช่องนะฮะแล้วก็สำหรับท่านใดที่อยากจะสนับสนุนช่องก็สามารถกดสมัครสมาชิกเข้ามาได้เลยที่หน้าช่องนะครับ อีกช่องทางการกด Super Thanks คุณใต้คลิปวิดีโอต่างๆก็สามารถกดได้เช่นกันนะครับ โอเคนะครับ ID นี้ก็เป็น ID ของน้องๆทางบ้านเนาะก็ฝากมาให้รีวิว เนื่องจากอาเซอุสผู้กำเนิดเนี่ยนะครับผมนี่ ตัวนี้เลยผมบอกกันเลยว่า ร่างปกติเนี่ยหาได้จากไหนใช่ไหมครับร่างปกติเนี่ยนะครับหาได้จากกิจปาฏิหาริย์นะครับ แต่ว่าเป็นกิจปาฏิหาริย์วันศุกร์นะซึ่งศุกร์นี้ก็น่าจะเป็นคิวรอบสุดท้ายเนาะถ้าจะไม่ผิดนะ ก็ใช้หนังสือ500นะครับผมตรงนี้ แต่ว่านะครับสำหรับวันนี้เนี่ยผมจะมารีวิวอาเซอุสผู้กำเนิดที่เป็นร่าง master นะครับซึ่งร่าง master เนี่ยมันจะต้องเติมเงินนะครับในการหาสติกเกอร์ร่างมาสนะครับที่อยู่ในกิจกรรมเติมเงินได้รางวัลเนาะถึงจะได้มานะครับซึ่ง ID นี้เป็น ID ของน้องๆทางบ้านครับเดี๋ยวให้เครดิตหน่อยละกันเป็นของน้องนิกะนะครับผมก็ VP19 เลยนะ ID นี้พลังประมาณร่วม40 ล้านได้เลยนะครับผมโอเคสำหรับอาเซอุสผู้กำเนิดนะครับเดิมทีเนี่ยมันจะเป็น ร่างนี้นะครับที่เราได้มานะครับจะเป็นร่างแบบไร้ธาตุนะครับผมแต่พอเราทำ master เนี่ยมันจะถูกเปลี่ยนฟอร์มนะครับความสามารถของมันเนี่ยเป็น Infinity นะครับผมเดี๋ยวผมพาไปดูตารางธาตุก่อนนะครับเนี่ยอาเซอุสผู้กำเนิดนะครับจะเป็นธาตุนี้นะครับผมก็คือ ไร้คุณสมบัตินะครับก็คือตีใครก็ไม่บวกไม่ลบโดนก็ไม่บวกไม่ลบนะฮะก็ถือว่าบวก1ไปไอ้บวก0ไปแต่พอมันเป็นร่าง master ครับมันกลายเป็น Infinity ครับซึ่งนะครับ ธาตุ Infinity เนี่ยนะครับก็คือจะตีทุกธาตุนะครับคูณ2หมดเลยนะครับแล้วก็จะไม่โดนธาตุไหนคูณ2เลยก็คือแบบเก่งที่สุดในบรรดา ธาตุทั้งหมด18ธาตุเพราะฉะนั้นเนี่ย ร่างนะครับ Infinity คือโกงที่สุดในเกมนี้นะครับผมใครได้ไปก็ถือว่าโคตรโหดจริงๆนะครับเรามาดู stat เนี่ยอยู่ที่ 1,113 นะฮะความสามารถของอาเซอุสผู้กำเนิดนะครับร่าง master นะฮะก็เลือด174นะครับพลังโจมตีกายภาพและเวทเท่ากันนะครับ208ป้องกันกายภาพป้องกันเวท114แล้วก็ speed 114 stat นี่คือ balance เลยนะฮะโหดจัดนะครับ stat ทุก stat ต้องการหมดนะฮะใช้หมดเลยนะครับตรงนี้โอเคไหมโหดๆเลยนะครับ ในส่วนของนิสัยนะครับ ก็ถ้าเป็นผมนะ ผมแนะนำให้เป็นลบพลังป้องกันนะครับ ไม่ว่าจะเป็นกายภาพหรือเวทก็ตามนะครับ แล้วบวก speed แทน อย่างในคลิปเนี่ยก็คือนิสัยขี้หงุดหงิดเนี่ยคือได้นะ คุณสมบัตินะฮะ เดี๋ยวมาดูกันนะครับ ในส่วนของคุณสมบัติที่1เนี่ยนะครับ ก็นะครับผมแนะนำให้เป็น Focus Light นะครับผมตัวนี้ผมบอกเลยว่าเป็นแท้งชั้นดีนะ ผมบอกเลยอาร์ซูพูหน่อยเป็นแท้งชั้นดี แล้วมี damage โคตรแรงนะฮะ ยิ่งทำร่าง master ยิ่งโหดกว่าเดิมเยอะนะครับ ตรงนี้ ส่วนคุณสมบัติที่2เนี่ยนะครับ ก็จะมีอยู่ด้วยกันหลายอันนะครับ ก็เป็นผมก็จะแนะนำเป็น Berserk หรือไม่ก็ Moxie ก็ได้นะครับ ตรงนี้ได้หมดนะ เดี๋ยวเรามาดูในส่วนของระบบความสัมพันธ์กันนะฮะ ก็เริ่มกันที่ตัวแรกเลยเป็นซีการ์ดนะฮะ ซีการ์ดเนี่ยจะให้ในส่วนของพลังโจมตีกายภาพครับ ในคอสมาให้ speed นะครับ มีทูวายให้โจมตีเวทนะครับ แล้วก็เรคอซ่าให้เป็นเลือดนะ ก็คือให้ stat ค่อนข้างครบถ้วนแล้วก็ balance มากๆนะครับ ต่อมานะครับก็ถ้าเกิดว่าเราปลดล็อก4ตัวนี้เสร็จแล้วใช่ไหมฮะ แล้วก็จะปลดล็อกตัวทั้งล่างและทั้งบนได้นะครับ ดูแถวล่างกันนะฮะ แถวล่างจะเป็นเดียก้านะครับ แล้วก็มีพาวเกีย แล้วก็มีกิราติน่านะครับ แถวบนนะฮะจะมีโฮโอ ลูเกีย แล้วก็มิวนะ ก็จะปลด stat เปอร์เซ็นต์นะครับ เรามาดูกันในส่วนของ อาวุธกันนะครับ อาวุธเนี่ยผมก็แนะนำให้ใส่ในส่วนของเคียว speed นะครับ ถ้าเกิดทำดาวได้ก็ดีนะครับ เคียว speed เนี่ยคือตัวอาซิอุสเนี่ยมันมี skill เปิด buff นะครับ เปิด buff tank นะฮะ ก็ได้ความเร็วนะฮะตรงนี้ แล้วถ้าเกิดว่าเราทำการตีบวกแล้วก็อัพดาวไปเรื่อยนะครับ จนเป็นอาวุธดาว 2 ดาวนะครับ อันนี้นะครับในอาวุธ 2 ดาวเนี่ยนะครับเคียว speed 2 ดาวแล้วก็ในการต่อสู้เนาะมีโอกาส 40% เปลี่ยน speed ตัวเองเป็น 100% เลยนะฮะ ถือว่าโหดมาก แล้วก็กล่องนะครับถุงเครื่องตัวด้านในผมแนะนำให้ใส่เป็นกล่องสีฟ้านะครับ ก็คือต้านทาน critical นะครับผมตัวนี้ แล้วก็ในส่วนของริบบิ้นนะฮะ ก็ใส่ริบบิ้นตำนานได้นะครับผมตัวนี้นะ จะโดน damage เบาลงเพิ่ม speed เพิ่มพลังโจมตีอะไรประมาณนี้นะครับ อ่ะโอเคนะครับ เราไปดูเรื่องค่าความสนิทนะฮะ ค่าความสนิทก็อัปเดตให้เต็มที่ 100 นะ แล้วก็คะแนนผูกพันเต็มที่ได้ 1,000 นะตรงนี้ อ่ะเรามาดู skill กัน ผมจะพาดู skill อันสุดยอดของนะครับอาซิอุสผู้กำเนิดร่าง master นะครับ ก็เป็นโปเกมอนผู้สร้างโลกแหละนะฮะ ถ้าในตามอนิเมะนะฮะ โอเค เรามาดู skill passive ครับ The Creation นะครับ The Creation นะครับ ออกรบแล้วนะฮะ จะทำการเพิ่มพลังโจมตีนะฮะ พลังป้องกันนะฮะ ทั้งกายภาพและเวทครับ ของตัวเอง 50% เลยนะ โหดมากนะครับ แค่ยืนออกรบเฉยๆนะ ตนเองนะครับ ได้รับเกราะนะฮะ เกราะเลือดนะครับ เท่ากับ 200% จากค่า SP นะครับผม มันจะมีแถบเลือด 2 แถวนะฮะ โคตรดีนะฮะ แล้วก็ ผลเสริมนะครับ status นะครับ ไม่รวมก็คือจะไม่โดนลดพลังป้องกันลด สภาพต่างๆได้นะครับ แล้วก็นี่ครับ Passive พิเศษนะครับ บุคคลยอดเยี่ยม เมื่อเริ่ม turn อาซูสผู้กำเนิดจะสุ่มกำหนดศัตรู1ตัวนะครับศัตรูที่ถูกกำหนดนะครับจะได้รับ damage นะครับแรงขึ้นโดน damage แรงขึ้นนะฮะ 50% นะฮะ จาก skill อาเซอุสนะฮะหลังจากที่เป้าหมายนะครับ ที่ถูกกำหนดตายแล้วจะทำการสุ่มไปยังตัวอื่นที่อยู่รอดโอ้โห โหดมากนะครับเหมือนบังคับอะนะครับผมยังไงมันก็ต้องโดนก็ต้องโดนอะไรเงี้ยประมาณนี้นะครับผม ต่อมานะครับเป็น skill โจมตีท่าแรกครับ Hall of Origin นะฮะ Hall of Origin นะครับก็จะเป็น skill นะครับลบ buff ของเป้าหมายทั้งหมดนะฮะผมลืมบอกไปว่า skill ทุก skill ของอาซิอุสผู้กำเนิดร่าง master เป็น skill ธาตุ Infinity ทั้งหมดนะครับผม และอย่างผมบอกนะธาตุ Infinity ชนะทุกธาตุนะครับคูณ2หมดเลยนะครับ skill นี้นะครับทำการลบ buff ของศัตรูทั้งหมดนะฮะ แล้วก็ทำการย้ายใส่เครื่องหมายเป้าหมายนะครับจากนั้นทำการสร้าง damage ธาตุ Infinity นะครับพร้อมทำ damage นะครับ ทั้ง ATK ทั้ง Special Attack ก็คือตี 2 ครั้งนะที่พลังเท่ากันนะครับถ้าเคยปล่อย Newborn นะครับในการต่อสู้รอบนี้จะทำการสร้าง damage อีกครั้งอีก 50% นะครับผม skill Newborn คือ skill นี้นะครับผมปกติแล้วเนี่ยครับ damage นี้คือ 80 นะปกติเนี่ยเราเปิด skill มาปุ๊บเนี่ยให้เราเปิด skill Newborn ก่อนนะฮะ skill Newborn เนี่ยนะฮะก็จะเป็น skill เพิ่มพลังโจมตี 50% นะครับตนเองได้รับเกราะนะครับเท่ากับ 200% เลยสูงสุดนะครับผม skill นี้โหดมากนะแล้วก็ลบ debuff ของศัตรูทั้งหมดนะครับลบเกราะอมตะนะครับแล้วก็ ลบนะครับในส่วนของ การบินอยู่ดำน้ำเจาะดินติด Shadow Force ของเป้าหมายทั้งหมดเลยนะครับผมเมื่อนะครับปล่อย Newborn เป็นครั้งแรกจะได้รับความโกรธ 100% นะฮะแล้วก็เพิ่มพลังโจมตีอีก 30% ถาวรนะครับให้กับตัวอาซูสผู้กำเนิดนะฮะแล้วก็ต้านทาน debuff ทั้งหมด 4 turn ก็คือโอ้โหคือมันโกงโคตรอะนะครับเดี๋ยวผมสรุปให้แบบย่อๆแล้วกันนะครับ skill Newborn เนี่ยมาถึงเราเปิดปุ๊บเนี่ยเราได้พลังโจมตี 50% นะฮะได้เกราะได้โล่นะครับ 200% นะครับผมแล้วก็ลบ buff เป้าหมายนะครับลบโล่อมตะเป้าหมายลบสถานะบินดำน้ำเจาะดิน Shadow Force ของเป้าหมายนะครับผมแล้วก็เพิ่มความโกรธ 100% เพิ่มพลังโจมตีถาวร 30% กับตัวเองนะครับโหดโคตรนะครับบอกเลยว่า skill เดียว ล้มทั้งกระดานนะครับผมโหดมากนะผมบอกกันเลยว่าโคตรโกงเลยนะฮะ ต่อมานะครับ skill โจมตีอีกธาตุหนึ่งเป็นAzel Fus นะฮะ skill นี้ก็เป็น skill โจมตีธาตุ Infinity เหมือนกันนะครับทำการสร้าง damage แบบไร้ธาตุนะครับโจมตีทั้งกายภาพและเวทนะครับไปพร้อมๆกันนะครับผม ถ้าเคยปล่อยนะครับ skill Home นะครับ ในการต่อสู้นะครับ พลังโจมตีนะครับ โจมตีแล้วจะได้รับความโกรธ 50% แล้วก็ลบ cooldown ของ skill ตัวเองทั้งหมดนะครับ skill กลุ่ม 50 นะฮะ skill นี้นะครับมันจะเชื่อมโยงกับ skill ultimate เนาะ ต่อมา skill ultimate นะครับเป็น skill Home นะครับทำการสร้าง damage นะครับแบบไร้ธาตุโจมตีทั้งกายภาพและโจมตีเวทนะครับผม แล้วก็ทำการตีทะลุโล่อมตะนะฮะโจมตีแล้วจะทำการเพิ่มนะครับพลังโจมตีกายภาพเวทป้องกันกายภาพป้องกันเวทถาวร 15% 2 turn damage หมู่โจมตีที่ 100 นะฮะแต่ละท่าโหดโคตรโหดจัดๆนะฮะ debuff เถื่อนๆนะครับผมโหดมากนะครับผมตรงนี้นะ อันนี้ก็รีวิวกันแบบนะให้ดูกันเลยนะครับ ต่อมานะครับก็ไปดู skill Z นะฮะ skill Z เนี่ยนะครับที่ผมเห็นนะก็คือนี่ครับ จะทำการสร้าง damage อีกครั้งนะครับ 150% เดิมทีมันแค่ 100 เนาะเห็นปะเอ้ยเดิมทีมันแค่ 50% นะครับ แต่ถ้า ตี skill ติด Newborn แล้วมาตี skill นี่เนี่ยมันจะทำการสร้างเพิ่มอีก 150% เพิ่มขึ้นมาอีก 100% นะฮะ แล้วก็ Z Newborn เนี่ยสิ่งที่เพิ่มเติมเข้ามานะก็คือ จะได้รับความโกรธแล้วก็เพิ่มพลังตัวเอง 30% นะครับ ส่วนArcer Fruit ตัวนี้นะครับ skill นี้นะครับ ลบล้าง cooldown นะฮะ แล้วก็ Z Home เนี่ยนะครับ จะเพิ่ม damage 50% โจมตีเราเพิ่ม 30% ถาวรนะครับผม ต่อมา skill ยีนเนาะก็ทำการ ช่วยเพื่อนนะครับ เป็น skill ใช่ไหม skill ยีน support นะ ก็ทำให้ทีมของเราเนี่ยโดน damage เบาลงทั้งหมดเลย 10% นะครับ ก็เห็น skill โหดๆนะครับของ Arceus ผู้กำเนิดนะครับร่าง master กันแล้วคิดเห็นกันอย่างไรนะครับ ก็คอมเมนต์มาบอกกันได้เลย ผมบอกกันเลยว่าแม่งไม่รู้จะโกงไปไหนนะตัวนี้นะ <laughs> แต่ว่าการที่จะได้มาเนี่ยคือต้องเติมนะ ต้องเติมซื้อสติกเกอร์ master นะครับ ถึงจะ เปลี่ยนร่างมาสได้นั่นเอง คล้ายๆกับ คิวเลมยูโนวาอะไรประมาณนี้นะครับ แต่ว่าเห็นน้องๆ หลายๆคนก็บอกว่าวิธี การทำ Arceus ผู้กำเนิดร่าง master เนี่ย เราใช้ไอตัวนั้นก็ได้ ไอตัวเปลี่ยนในคอสมานะครับ เอามาแลกสติกเกอร์ master ในกิจกรรมปาฏิหาริย์ได้เหมือนกันนะครับ รู้สึกว่าจะแลกได้ 75 ชิ้นมั้งจะไม่ผิดนะ อ่ะถ้าผิดก็ขออภัยด้วยนะครับ เรามาดู skill ลึกลับนะฮะ skill ลึกลับผมแนะนำให้ใส่ตามคลิปเลยนะครับ ก็จะมีชำระล้างนะฮะ ตรงนี้ สังเคราะห์แสงนะ แล้วก็เพิ่มพลังชีวิตนะฮะผมเพิ่มเลือด เพิ่มความโกรธทั้ง 2 อันเลยนะครับผมแล้วก็บำบัดดอกไม้นะครับ speed up แล้วก็ซึมซับ โล่อมตะนะครับ แล้วก็โจมตีกายภาพนะครับผมแล้วก็นี่ critical นะครับผมเอาแบบนี้เลยนะฮะในส่วนของเครื่องประดับนะฮะ แน่นอนครับเครื่องประดับนะครับที่ผมอยากจะให้ทุกคนใส่กันก็คือเซต Thunder ผมจะมองข้ามเซตสีทองนะฮะผมถ้ามาเล่นถึงระดับ master แล้วเนี่ยนะครับผมจะมองทองคำขึ้นไปเป็นหลักนะฮะ สำหรับทองคำขึ้นไปเป็นหลักเนี่ยนะครับผมแนะนำให้เป็น skill เป็นประดับเซต Thunder เพราะว่าประดับเซต Thunder เนี่ยจะเป็นประดับที่เน้นทางด้านเพิ่ม speed เพิ่มพลังโจมตีแล้วก็สุ่มการโจมตีแบบกลุ่มได้นะครับสำหรับ skill ที่โจมตีแบบเดี่ยว มันสามารถที่จะเปลี่ยนเป็น skill กลุ่มได้นะครับผม โอเคนะ ก็ใส่เซต Thunder นะครับหรือเรามี Thunder ที่เป็นในส่วน Thunder โบแดงก็ใส่ได้นะครับแต่ว่าเบื้องต้นเนี่ยเริ่มมันที่ Thunder ทองคำก่อนนะครับผมตัวนี้ถือว่าโหดมากๆนะผมบอกกันเลยนะครับ ต่อมาก็ตีบวกก็ตีบวกให้ครบ 40 นะฮะ มันจะได้ในส่วนของ ความสามารถในการเสริมพลังได้นะครับผมตัวนี้นะ ยีนอำนาจนะครับอัพให้เต็ม5ดาวนะ มันจะได้ skill ยีนที่ทำให้เพื่อนในทีมโดน damage เบาลง 10%นะตรงนี้ อ่ะโอเคเดี๋ยวผมพาทุกคนไปดู skill กันนิดนึงนะครับ เดี๋ยว ตัวนี้เลยนะครับนี่ครับโอ้โหมองไม่เห็นตัวเลยทีเดียว โอเค เดี๋ยวพาไปสู้หน่อยพลังอยู่ที่10ล้านเนาะไม่ได้เยอะมากนะครับ เดี๋ยวผมพาไปดูครับ10ล้าน10ล้านสู้ใครได้บ้างเอ่ย อยากให้ดู damage ก่อนนะครับ มาถึงเลยเนี่ยนะครับจอก็จะได้รับ buff กันอย่างเต็มที่นะครับอาจจะดูนะ ก็ขอบคุณน้องนิกะด้วยนะครับ ที่เอา ID มาให้รีวิวกันเนาะ มาถึงก็ได้ buff เลยเห็นปะดิ มาถึงก็เปิด skill นี้ก่อนในบอล โหดโหดดูดิฮิวเลือดที เมื่อกี้มองทันไหมฮิวเลือดทีล้านหนึ่งนะครับผม <laughs> speed 100,000อ่ะโอเค เราก็มาเริ่มกันที่ skill นี้ก่อนนะครับ Hall of Origin นะลบ buff เป้าหมายอ่ะลบไปดิ buff หายหมดเลยตายหาด้วยนะครับ <laughs> โอเค เหมือน skill เพอร์เรสซองอะนะตรงนี้นะเดี๋ยวหาตัวที่ เก่งกว่านี้หน่อยแล้วกันนะ เก่งกว่านี้หน่อยสัก18 ล้านนะลองดูสู้ได้ไหม โอ้ระดับ อาซูผู้กำเนิดแล้วครับโปเกมอนนะครับที่สร้างโลกโปเกมอนทั้งหมดนะฮะ เดี๋ยวผมจะพาทุกคนไปดู skill ultimate กันนะครับเดี๋ยวผมเปิด skill นี้ก่อนปึ้ง หลบโล่มาตะทุกคนเห็นไหมครับเห็นทันไหม โล่มาตะอะไรนั่นแม่งหายหมดเลยนะครับขอดู ultimate หน่อยนะครับถ้า home นะ skill กลุ่ม100นะครับ อุ้ยมีอาซูตัวนี้แม่งอยู่ลงคงพันแม่งโดนอยู่ดี <laughs> โปเกมอนตัวเดียวนะครับ สู้กับ18ล้านได้นะครับเดี๋ยวผมขอขยับไปเรื่อยๆนะผมอยากรู้ว่ามันประมาณไหน22ล้านพอไหวไหมนะครับ ผมก็ว่าน่าจะสู้ได้นะ ตัวเดียว10ล้านสู้กับ22ล้าน3ตัวผมว่ามันก็น่าจะได้เปรียบกว่าแล้วเนื่องจากดูตัวละครอีกนะฮะโหดกว่าเยอะนะครับ ไอผมใช้ skill Z นะครับนี่ครับผมใช้ skill ultimate เลย ตีทีเป็นล้านอ่ะ อันนี้นะครับผมจะบอกว่ามันคือการรีวิวนะอย่าดราม่ากันเหมือนคลิปที่แล้วนะครับโอเคนะครับก็รีวิวประมาณนี้นะครับแต่ skill โดยรวมถือว่าโหดมากนะครับผมนี่ตัวเดียวก็เล่น22ล้านได้อะไรได้ก็หลายตัวอยู่นะครับ โอเคสำหรับการจัดทีมเนี่ยแน่นอนอาซุนผู้กำเนิดเล่นกับทีมอะไรก็ได้นะครับเขาเป็นตัวแท้งเนาะเขามี tank มี buff มี debuff เพิ่มพลังโจมตีเพิ่มพลังป้องกันเพิ่มทุกอย่างนะฮะทำให้ทีมเพื่อนในทีมถึกขึ้นก็คือมีความสามารถค่อนข้างรอบด้านนะครับผม ก็เหมาะสำหรับเล่นกับทีมอะไรก็ได้นะครับผมโอเคก็ก่อนจะจากกันนะครับก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เจ้ามันโซนนะฮะเพื่อเป็นกำลังใจกันด้วยนะครับแล้วก็กระดิ่งแจ้งเตือนคลิปใหม่ๆในคลิปหน้านะครับผม See you again สวัสดีครับ